จากกรณีที่เกิดเหตุคลื่นซัดหนูน้อยวัย สิบ ขวบจมน้ำสูญหายบริเวณชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิลาสงขลาแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสงขลาและเจ้าหน้าที่ไล้การ์ดของเทศบาลนครสงขลาได้ลงไปพยายามค้นหาเด็กซึ่งหนึ่งในไล้การ์ดได้หมดแรงและช็อกหมดสติเพื่อนๆพยายามเข้าช่วยประคองเข้าฝั่งและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองสงขลาแต่ไม่ทันเสียชีวิตระหว่างทางทราบชื่อคือนายสถาพรมิ่งสุขอายุ สามสิบหก ปีไล้การ์ดของเทศบาลนครสงขลาและในช่วงปีใหม่ก็ได้ฝากศพไว้ที่โรงพยาบาลสงขลาก่อนโดยที่วัดหัวป้อมในเขตเทศบาลนครสงขลาชาวอำเภอเมืองสงขลาได้มีการเตรียมศาลาตั้งศพนายสถาพรมิ่งสุขไล้การเทศบาลนครสงขลาโดยมีพระสงฆ์วัดหัวป้อมในได้จัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเพื่อทำพิธีรดน้ำศพและมีนางสิริพรเกื้อกูลภรรยาของนายสถาพรพร้อมญาติๆได้มาเตรียมงานและดูแลความเรียบร้อยเนื่องจากในศาลาตั้งศพของวัดหัวป้อมในมีความพร้อมอยู่แล้วพระสงฆ์ภายในวัดจะเป็นผู้ดำเนินการในพิธีการเองทั้งหมดนางสิริพรเกื้อกูลภรรยาของนายสถาพรกล่าวว่าตนเองรู้สึกตกใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นปกตินั้นสามีเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงและเก่งเรื่องทางน้ำซึ่งอยู่กับน้ำมาตั้งแต่เด็กๆซึ่งมีพี่โทรมาบอกว่าสามีของตนเองนั้นประสบอุบัติเหตุจมน้ำก็เลยตกใจมากแต่ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ก็เข้าใจเพราะว่าตรงนี้รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ดูแลนักท่องเที่ยวและคนที่มาเที่ยวชายหาดซึ่งเป็นอะไรที่ภูมิใจที่เขาจากไปด้วยการทำดีให้กับสังคม